มี Facebook เปิดไว้หลายบัญชีมาก แต่ไม่ได้ใช้อยากจะลบทิ้งบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะ ดาจะพาทุกคนไปลบกัน ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อย่าลืมกดบันทึกไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆตรงนี้ค่ะ ไปให้เพื่อนๆของเราด้วยนะคะ หรือไม่ก็แชร์เก็บไว้กันลืมนะคะ ไปดูกันค่ะ
ขั้นตอนแรกเข้ามาที่ Facebook ที่เราต้องการที่จะลบทิ้งค่ะ หลังจากนั้นให้กดคำว่าเมนูค่ะ มาตรงฟันเฟืองด้านบนค่ะ หลังจากนั้นมาที่สูตรบัญชีค่ะ มาที่รายละเอียดส่วนตัว มาตรงการเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชีค่ะ มาตรงการปิดบัญชีหรือการลบค่ะ เลือก Facebook หรือว่าบัญชีที่เราต้องการที่จะลบ จากนั้นนะคะ ติ๊กตรงคำว่าลบบัญชี กดดำเนินการต่อ เมื่อมาถึงหน้านี้ค่ะ บัญชีไหนที่เราสร้างเพจไว้หลาย ๆ เพจค่ะ เขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณลบ Facebook ส่วนตัวเท่ากับว่าเพจของคุณจะถูกลบทิ้งด้วย ก็กดดำเนินการต่อ หลังจากนั้น Facebook จะถามว่าก่อนที่คุณจะลบเนี่ยมีอะไรให้ช่วยไหม คุณสามารถติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะคะ หลังจากนั้นกดตรงคำว่าดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อค่ะ
มาถึงหน้านี้สำคัญมากเพราะเราต้องใส่รหัสผ่านของ Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ จากนั้นก็ทำการกดยืนยันการลบบัญชีเลยค่ะ ภายใน 30 วันถ้าเราไม่กู้เฟซนี้จะถูกปิดถาวรค่ะ